สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะนักศึกษาคะสวัสดีนักเรียนในระบบโรงเรียนและคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน รายการสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยและดิฉันพนอธรรมเนียมอินกลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการนะคะนำเรื่องราวที่เป็นสาระจากหลักสูตรแกนกลางของกระทรวงศึกษาธิการมาสรุปเนื้อหา มาชวนคิดวิเคราะห์พร้อมกับนำแบบฝึกที่เป็นแนวข้อสอบมาให้นักศึกษากศน.นักเรียนในระบบโรงเรียนและแฟนๆรายการได้มีความสุขกับอีกมุมหนึ่งของภาษาไทยไปด้วยกันนะคะวิทยากรของเราคืออาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอมค่ะช่วงนี้ท่านเริ่มเรื่องใหม่กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้าซึ่งดิฉันเชื่อว่าทุกท่านรู้จักเคยท่องอาจจะจำได้บ้างไม่ได้บ้างมากน้อยแค่ไหนไม่เป็นไรแต่ดิฉันเชื่อว่าทุกท่านรู้จักกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้า ดังนั้นวันนี้เราตามอาจารย์ใจเด็ดไปทบทวนความทรงจำของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอครับนักศึกษากศน.นักเรียนในระบบโรงเรียนและผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
ก่อนจะพูดถึงกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้ากันต่อ
ครับ
อยากเชิญอาจารย์ใจเด็ดเล่าถึงบรรยากาศแล้วก็ความรู้สึกดีๆที่เราได้เห็นครูภาษาไทย600กว่าคนจากทั่วประเทศมาร่วมงานภาษาไทยภาษาชาติครั้งที่ 4 ที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์
ครับ
เมื่อวันพุธที่ 14 ที่ผ่านมาจัดโดยอักษร Education หรืออักษรเจริญทัศน์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยร่วมกับมูลนิธิเพชรภาษาค่ะ
ครับ จริงๆอาจารย์พนอครับการไป ร่วมงานอย่างนี้นะครับในสมัยยุคผมเนี่ยโอกาสไปน้อยมากแล้วก็ข้อสำคัญคือไม่ค่อยมีคนจัด
อ๋อ
ใช่ไหมฮะยุคเราอะไม่ค่อยมี
ค่ะไม่มีค่ะ
นะครับแล้วถ้าจะไปก็หมายถึงว่าต้องลงทะเบียนอะไรกันเยอะแยะวุ่นวายเลยข้อสำคัญคือถ้าในระบบราชการเนี่ยถ้าเหมือนเขาไม่ขอตัวนะเราจะขอไปราชการเนี่ยบางที
อด
ไม่ให้ไปเพราะว่ามองไม่เห็นความสำคัญแต่ยุคนี้อาจารย์พนอครับเป็นเหมือนกับเป็นนิมิตหมายที่ดีว่า
<laughs> โอกาสอันดีของเพื่อนครู
ใช่ครับแล้วก็อาจารย์จะเห็นได้อย่างหนึ่งว่า600คนที่ไปเนี่ยคือตั้งใจมา
ค่ะ
ทั้งๆที่จริงๆแล้วการมาเนี่ยเขาจะได้อะไรไม่รู้แต่หวังว่าจะได้
ค่ะ
นี่แสดงให้เห็นว่าครูเนี่ยกระตือรือร้นแล้วก็ครูที่นั่งอยู่ทั้งหมดนั่นคือครูภาษาไทย
แล้วเป็นครูรุ่นใหม่
ใช่ครับ
เกินครึ่งห้อง
เกินครับใช่
ปีที่แล้วเนี่ยดิฉันยังเห็นคนรุ่นดิฉันมากกว่านี้
ครับ
แต่ปีนี้พอมองไปทั้งห้องประชุมใหญ่แล้วเนี่ยมองเห็นคนร่วมรุ่นน้อยมากเลยนะคะ
ครับ
มีคนรุ่น20กว่าๆเนี่ยเยอะเลย
ครับดูแล้วบรรยากาศมันก็เป็นเชิงวิชาการ
ค่ะ
แต่ถ้าอาจารย์หันไปมองจริงๆแล้วหลายคนก็ก้มหน้าก้มตาอยู่กับ <laughs> สมาร์ทโฟน นะครับเขาจะบันทึกเสียงหรือว่าเขาจะถ่ายรูปอะไรก็แล้วแต่
<laughs> หรือเขาทำตามที่วิทยากรชวนทำเพราะมันจะมีบางช่วงบางตอนที่วิทยากรพูดถึงสมาร์ทโฟนว่ามันกลายเป็นเครื่องมือกลายเป็นความจำเป็นในขณะเดียวกันมันมีช่วงที่ดิฉันรักมากเลย
ครับ
เวที อีแซล
อ๋อครับ
ก็จัดโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์บัวผันสุพรรณยศซึ่งตอนนี้ตัวเธออยู่อเมริกา
ครับ
ไปสืบสานศิลปวัฒนธรรมที่วัดไทยที่นู่น
ครับ
แต่ว่าคณะของเธอกับมหาวิทยาลัยของเธอเนี่ยมาช่วยโอ้โหเป็นสีสันที่ดูแล้วมีความสุข
เป็น มุมมองใหม่
ค่ะ
โต้วาทีเราเคยเจอแต่ร้อยแก้วนะครับโต้กันด้วยคำพูดแต่นี่เป็นอีแซล
ค่ะ ค่ะ เพลงอีแซลเลยค่ะ
นะครับ
แล้วก็ให้แง่คิดแสดงถึงความเป็นครูรุ่นเก่า
ถูกต้องครับ
กับครูสมัยใหม่
ครับ
แต่ทั้งเก่าและใหม่ผู้ดำเนินรายการเก่งมาก
ครับ
เป็นอีแซลนะคะ
ครับ
สรุปก็อีแซลพูดก็ร้อยแก้วบ้างนิดหน่อย ที่เหลือก็สรุปจบด้วยประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
ครับ
เราต้องรู้จักนำมาใช้นั่นเอง
ครับตรงนั้นน่ะสนุกแต่ว่าไม่หยาบทุกอย่างคำเนี่ยคมมากผมนั่งฟังเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า
ใช่
ใช้ได้นะคือเราอย่าไปมองลึกว่าแหมคนเขียนบทอะไรเราไม่สนใจตรงนั้นแต่หมายความว่าสนุกได้ไม่จำเป็นต้องหยาบ
ไม่มีหยาบสักคำนะคะ
ไม่มีครับ
แล้วก็ครูนี่เขาทำให้เราหัวเราะได้ตลอดเวลาเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วพอมองไปบรรยากาศรอบๆเนี่ยคือผมมีความรู้สึกครูภาษาไทยเราเนี่ยสนใจที่จะหาความรู้ใส่ตัวนะครับมีแต่เฉพาะบางส่วนเท่านั้นที่ลงเรียนไว้ในตั๋วครู
ค่ะ ค่ะ
ที่วิทยากรท่านหนึ่งท่านบอกว่าตรงนี้ได้ชั่วโมงด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็คือบางส่วนเท่านั้นแต่ส่วนใหญ่แล้วส่วนใหญ่ไปเพราะว่าใจรักแล้วก็อยากจะแสวงหาความรู้
ค่ะใช่ ค่ะ
เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าครูเองก็ไม่ได้อยู่เฉยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีข้อบังคับหรืออะไรก็ตามแต่คราวนี้ถ้าเราไปมองว่าเอ๊ะการที่ไปเนี่ยอ๋อเขาไปสิเพราะมันฟรีเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่
ไม่ยุติธรรมไปแล้ว
นะครับ
ค่ะแล้วก็ที่ดิฉันดีใจคือโรงเรียนเอกชนก็มาเยอะนะคะ
นะฮะ ครับ
ตอนท้ายรายการที่พวกเราชาวมูลนิธิเพชรภาษาจะแจกของชำร่วยเป็นของที่ระลึก
ครับ
ซึ่งมีทั้งหนังสือเพชรภาษาพัตราภรณ์มีทั้งลิลิตตะเลงพ่าย
ครับ ครับ
ผลงานของผู้ช่วยศาสตราจารย์สมทวินวิเศษสมบัติ
ครับ
เราก็ยังมีหนังสือคู่มือและซีดีเพลง
ครับ
จากวรรณคดี แล้วก็การสอนอ่านทำนองเสนาะที่เป็นต้นฉบับตัวอย่างนะคะ
ครับ
แจกก็มีสุภาพบุรุษท่านหนึ่งเดินเข้ามาทักดิฉัน
ครับ
อาจารย์พนอดีใจจังที่เจอ ตอนแรกดิฉันคิดว่าแฟนรายการ
ครับ <chuckles>
<laughs> ปรากฏว่าท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมมิตรวิทยาค่ะ
อ๋อ
นี่คือโรงเรียนเอกชน
ครับ
สนใจที่จะมาฟังเพื่อที่จะนำไปใช้ในโรงเรียน เพราะการจัดกิจกรรมครั้งนี้ให้ผู้บริหาร1คน
ครับ
และครู1คน
ครับ
ฟรีค่ะ
ครับ
ก็เป็นความสุขแล้วก็อยากเรียนให้แฟนๆรายการที่รักภาษาไทยได้ยิ้มและมีความหวังนะคะว่าวันนี้เรายังมีผู้บริหารสถานศึกษาแล้วก็ครูภาษาไทยทั้งรุ่นใหม่รุ่นกลางรุ่นเก่าเนี่ยยังคงสนใจที่จะใฝ่เรียนใฝ่รู้
ถูกครับ
แล้วก็นำไปต่อยอดที่สำคัญการจัดกิจกรรมเมื่อวันวานนี้ต้องใช้เครื่องมือผ่านสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียน
ครับ ครับ
การถามคำถามแล้วก็การปริ้นเกียรติบัตร
ครับ
ทั้งอาจารย์ใจเด็ดและพนอก็ไปปริ้นได้นะคะเพราะต้องสแกน
ครับ
QR code
ครับ
ตอบคำถามแล้วไปปริ้นเอาที่บ้าน
คือประยุกต์ตามเทคโนโลยีสมัยใหม่
ค่ะนี่แหละค่ะประเด็นว่า
นะครับ ครับ
แต่ละท่านที่มาขึ้นเวทีไม่ว่าจะเป็นครูทอมที่เป็นแฟนพันธุ์แท้สุนทรภู่
ครับ
ผู้บริหารโรงเรียนอาจารย์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงซึ่งแต่ละท่านเนี่ยเป็นครูภาษาไทยเป็นคนที่ใช้สมาร์ทโฟนใช้สื่อทันสมัยนำมาช่วยในการจัดการเรียนการสอนหมดเลย
ครับ ครับ
เราปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่ามันจำเป็นที่จะต้องนำมาใช้ในห้องเรียนแล้วก็นอกห้องเรียนแต่คำสำคัญมันอยู่ที่ว่าพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองหรือครูจะต้องฉีดวัคซีนให้ลูกและลูกศิษย์ของเราก่อน
ครับ ก็สรุปว่าภาพงานเมื่อวันที่ 14 ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการจัดการเรียนการสอนเป็นส่วนใหญ่ที่ไม่ได้อิงในเชิงวิชาการมากนักจะจัดให้เป็นลักษณะ active learning ที่เขาเรียกนะครับแล้วก็พยายามให้ครูเนี่ยได้มีอะไรนะมีเอา
ใช่ ส่วนร่วมด้วย
นะครับ
ค่ะ
ติดอาวุธที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะแต่ว่ามีเรื่องที่เป็นผลประโยชน์ของครูตรงๆแต่ส่งผลมาจากการจัดการเรียนการสอนให้เด็ก
ครับ
ก็คือช่วงที่อาจารย์เอกรินทร์ศรีมหาศาลพูดเรื่องของกระบวนการที่จะ
อ่า
active ตามที่
รัฐธรรมนูญกำหนด
กำหนดและแนวทางที่สำนักงานกคศ
ครับ
ได้วางแผนให้ครูน่ะว่าเมื่อครูตั้งใจจัดการเรียนการสอนให้เด็กแล้วสามารถนำเอาสิ่งที่เป็นผลงานของครู
อืม ครับ
มาลงในแบบฟอร์ม
ครับ
แล้วก็แสดงตัวชี้วัดมาตรฐานของครู
ครับ
เพื่อขอมีและเลื่อนวิทยาฐานะได้ตามกฎเกณฑ์ของกคศนั่นเอง
ถูกต้องครับ
แต่ว่าถ้าใครมีการช่วยกันทำรับผลประโยชน์นี่เดี๋ยวเราจะส่งรายงานให้กคศนะคะ
ครับ
พูดเล่นค่ะ กลับมาที่กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้ากันต่อ
ครับ
ความสุขที่เราสองคนได้รับและมีส่วนร่วมนะคะ ก็นำความสุขนั้นมาฝากแฟนๆรายการเรียบร้อยแล้ว เชิญอาจารย์ใจเด็ดไปต่อเลยค่ะ
ครับถอยหลังนิดนึงนะครับ
ค่ะ
กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้าเนี่ยเป็นบทแปลถูกไหมครับ
ค่ะ
แปลมา
สองภาษา
นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า elegy elegy เนี่ยราชบัณฑิตเองก็ให้คำแปลไว้ว่าบทร้อยกรองกำสด
ค่ะ ฟังแล้วมันจะเศร้าไปหมดไหมเนี่ย อาจารย์ใจเด็ดบอกไปเมื่อคราวที่แล้วแล้ว
ครับ เนื้อหานี่กว้างมากคือเป็นการรำพึงแก่ความตายของมนุษย์
ก็คือแค่คำว่ารำพึงเนี่ยมันไม่สดชื่นแล้วล่ะ
ใช่ครับ
แล้วยังไปรำพึงในป่าช้าอีก
ครับผมบอกว่าประวัติผู้แต่งเนี่ยก็มีความจำเป็นในบางส่วนคืออาจารย์อย่าถามว่าท่านเกิดเมื่อไหร่เสียเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับบวชเรียนเมื่อไหร่แต่งงานเมื่อไหร่คือถ้าถามอย่างเงี้ยมันไม่มีประโยชน์
แต่อาจารย์พูดเสมอทั้งให้คุณผู้ฟังได้รับฟังแล้วก็พูดกับดิฉันเมื่อเตรียมการทำรายการว่าการที่เราได้ทราบประวัติผู้แต่งมันจะมีอะไรส่องมาในผลงานด้วย
ครับ ใช่ครับนะฮะ
และมันจะทำให้เราวิเคราะห์ย้อนกลับไปได้ในหลากหลายมุมมอง
ครับคราวนี้สิ่งหนึ่งที่กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้าที่เราอ่านแล้วเรามีความรู้สึกว่าเข้ากับเราได้ดีเนี่ยก็ถือว่าผู้แต่งก็คือใครนะครับ
อำมาตย์เอกพระยาอุปกิจศิลปสารหรือนิ่มกาญจนาชีวะค่ะ
ครับ ครับที่เราคุยไว้ในรายการที่แล้วเนี่ยบอกว่าท่านเขียนไว้เลยเป็นบทอยู่ในหนังสือคำประพันธ์บางเรื่องเนี่ยเขียนไว้เลยว่าจากภาษาอังกฤษซึ่งท่านเสถียรโกเศศแปลให้ข้าพเจ้าได้แต่งดัดแปลงให้เข้าธรรมเนียมไทยบ้างทำไมถึงเข้าธรรมเนียมไทยได้เนี่ยนะครับอาจารย์ไม่มีทางจะเดาได้ถ้าอาจารย์ไม่ทราบประวัติของผู้แต่ง ผมขอเริ่มประวัตินะครับไม่ต้องจำแต่ว่าเดี๋ยวตรงไหนที่บอกว่าควรจะต้องจำไว้นิดนึงเพราะว่าอาจจะเป็นข้อสอบเดี๋ยวก็จะแจ้งให้ผู้ฟังรายการได้ทราบนะครับ
ค่ะ
ตำแหน่งเต็มๆก็คืออำมาตย์เอกพระยาอุปกิจศิลปสารชื่อเดิมคือนิ่มกาญจนาชีวะเกิดเมื่อวันที่10พฤษภาคมพุทธศักราช2422อันนี้ไม่ต้องจำศึกษาพระธรรมวินัยจนสอบได้ปริญญาธรรม6ประโยคนี่ไงครับอาจารย์พนอ
แสดงว่าท่านน่ะไม่ได้เก่งเฉพาะเรื่องของร้อยแก้วร้อยกรองทางโลกอย่างเดียวนะ
ครับ
ยังเก่งทางธรรมด้วย
นะเพราะฉะนั้น
บาลีสันสกฤตเพียบ
อันแน่นอนนะครับนั่นแหละคือมีความรู้ในเรื่องของภาษาในปีพุทธศักราช 2443 ได้เข้าสอบไล่วิชาครูในโรงเรียนฝึกหัดอาจารย์สายสวลีสันถาคารซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งในบริเวณโรงเลี้ยงเด็ก ตึกสายสวลีสันถาคารตึกที่เขาใช้เลี้ยงเด็กพระองค์ก็เลยใช้ที่ตรงนี้แหละมาสร้างเป็นโรงเรียนฝึกหัดอาจารย์เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2435 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจะให้กุลบุตรกุลธิดาได้รับความรู้มีการศึกษาต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยครูพระนครนี่ไงครับ
อยู่บางเขน
อ๋อได้ย้ายไปครับครับ
แปลว่าแต่เดิมวิทยาลัยครูพระนครอยู่ในวัง
นะครับ ครับคือย้ายจากตึกสายสวรีสันถาคารเนี่ยไปที่วิทยาลัยครูพระนครในวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2435 พระยาอุปกิจศิลปสารหลังจากท่านเรียนจบแล้วนะครับก็ไปเป็นครูที่โรงเรียนสวนกุหลาบรู้จักสวนกุหลาบใช่ไหมครับ
ค่ะ
โรงเรียนฝึกหัดอาจารย์บ้านสมเด็จเจ้าพระยา
อาจารย์ใจเด็ดน่าจะรู้จักมากกว่าดิฉัน
ครับก็คือราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาปัจจุบัน
<laughs> ค่ะ
ภายหลังเข้ารับราชการในกระทรวงธรรมการ
กระทรวงศึกษาธิการปัจจุบันนี้
ครับเป็นพนักงานกรมราชบัณฑิต
น่าจะเกี่ยวกับสำนักงานราชบัณฑิตยสภาปัจจุบัน
ใช่แล้วครับปลัดกรมตำราหัวหน้าการพิมพ์แบบเรียนกรมวิชาการ
เมื่อก่อนนี้เรามีกรมวิชาการที่ทำแบบเรียนทั้งประเทศเหมือนกันหมด
ครับ ใช่ครับหัวหน้าแผนกอภิธานสยามก็คือส่วนที่เก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของประเทศไทยทั้งหมดจนได้เลื่อนยศเป็นอำมาตย์เอกพระยาอุปกิจศิลปศาสตร์และเป็นอาจารย์พิเศษคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านเป็นผู้เสนอให้ใช้คำว่าสวัสดีในการทักทายกันจำได้นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
นะครับมาจากคำว่าสวัสดินั่นแหละนะครับคราวนี้สิ่งที่ต้องจำนิดนึงนามแฝงในการเขียนบทความได้แก่
อันนี้สำคัญค่ะ
ใช่ครับ อนก อนก
อจุดนจุด
ครับ
กไก่จุด
ครับอก็ย่อมาจากอุปกิจศิลปสารนก็ย่อมาจาก
นิ่ม
นิ่มกก็ย่อมาจาก
กาญจนาชีวะ
เอาล่ะนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ใช้นามปากกาหรือนามแฝงว่าอนกอจุดนจุดกจุดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อีกนามปากกาหนึ่งก็คืออนึกคำชูชีพ
ชื่อเนี้ยเด็กๆดิฉันอ่านอนึกหรืออนึกอนึกคำชูชีพ
จริงๆนะถ้าเป็นคำอักษรนำเนี่ยมันต้องอ่านอนึกนะ
อนำยอสี่ตัวอย่าอยู่อย่างอยาก
ครับ นะ
แต่มานำนอก็
อันหนึ่งอันหนึ่ง
อ๋อ อันหนึ่ง
นะครับ
อันหนึ่งกับอนึก
คราวนี้ทำไมถึงเป็นอนึกเป็นชื่อเฉพาะ
ค่ะ เป็นชื่อเฉพาะ
นะครับแต่ผมว่าถ้ามีผู้รู้ที่จะชี้แจงตรงนี้ผมยินดีก็ช่วยแจ้งมาด้วยแต่ว่าผมเรียนตั้งแต่เด็กก็อาจารย์ก็จะสอนว่าอนึกคำชูชีพเพราะว่าเป็นชื่อเฉพาะ
ชื่อเฉพาะท่านจะออกเสียงอะไรก็ได้แต่ถ้าเป็นอนึกเสียงมันอาจจะไม่เพราะเนาะ
นะครับ แปลกๆครับแต่ถูกอ่านถูกตามหลักอักษรนำ
ถูก <laughs> ค่ะ
นามปากกาหรือนามแฝงอีกชื่อหนึ่งคืออุนิกาอันนี้เห็นชัดเลย
ค่ะ
ก็เหมือนอนกนั่นแหละเพียงแต่ว่าอตัวเดียวอาจจะไม่ทราบว่ามาจากอะไรใช่ไหมครับก็เป็นอุซะอุก็มาจากอุปกิจศิลปสารถูกไหมครับนิก็คือ
ค่ะ นิ่ม
นิ่ม
<laughs> กาก็มาจากการ
กา สามเณรนิ่มคือท่านบวชเนนไงแล้วก็ชื่อเดิมคือนิ่มก็สามเณรนิ่มแล้วพอหลังจากที่บวชเรียนและสอบได้นักธรรม6ประโยคก็กลายเป็น
พระมหานิ่ม
พระหานิ่มนะครับ ท่านถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่19พฤษภาคมพุทธศักราช 2484 และมอบศพให้แก่การศึกษาวิชาแพทย์
เมื่อฉันมีชีวิตอยู่ฉันเป็นครู ฉันตายแล้วฉันก็ยังเป็นครูอยู่
เป็นครูอยู่นะครับเอาละเราก็จะเห็นได้ว่าประวัติเนี่ยพอเราได้อ่านจะทราบเลยว่าสิ่งที่เราควรจะต้องรู้ก็คือนามปากกาเพราะว่าท่านไม่ได้ใช้ชื่อของท่านจริงๆนอกจากว่าตำราหลักภาษาไทยเนี่ยท่านจะใช้ว่าพญาอุปกิตศิลปสารอันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าไปเจออนกอนึกคำชูชีพหรืออุดิกาหรือสามเณรนิ่มพระมหานิ่มเดี๋ยวจะงงกันใหญ่ว่าคืออะไรเราจำเป็นต้องรู้ตรงนี้เหมือนกันนะครับผลงานของท่านก็จะมีหนึ่งสยามไวยากรณ์อาจารย์เคยเรียนไหมเอ่ย
ค่ะ สยามไวยา โอ้ ถ้าพูดจริงๆนะคะสยามไวยากรณ์เนี่ยไม่เคยเรียน
ครับ ครับ
แต่วันหนึ่งเนี่ยดิฉันไปเห็นหนังสือชุดนี้วางขาย
ครับ
ดิฉันซื้อหมดเลย อักขระวิธีวจีวิภาควากยสัมพันธ์ ฉันทลักษณ์
ครับอักขระวิธีคือว่าเรื่องราวตัวอักษรทั้งหมด
ค่ะ
วจีก็คือคำทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับว่ากายะก็คือประโยคแล้วฉันทลักษณ์ก็คือคำประพันธ์ถ้าอาจารย์อ่านครบสี่เล่มอาจารย์ก็จะเก่งในเรื่องของภาษาไทย
คำพูด ค่ะ โอ้
นะครับ
ไม่ปานนั้นนะคะ ยัง
แต่ปัจจุบันก็เป็นหลักภาษาแล้วไงครับ
<chuckles> ใช่
นะครับ
เอามารวมเป็นเรื่องๆไป
ครับต่อไปเล่มที่สองก็คือสงครามพลตะคำกลอนหรือบางคนก็เรียกว่าสงครามมหาพลตะคำกลอน
ค่ะ
นะครับ ต่อไปชุมนุมนิพนธ์อนก คำประพันธ์บางเรื่องนี่แหละเล่มนี้แหละที่มีกลอนดอกสร้อยลำพึงในป่าช้าอยู่ด้วย
เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้
นะครับผลงานชิ้นต่อไปก็คือคำประพันธ์โคลงสลับกาบสุดท้ายก็จะเป็นพวกบทความแล้วก็ปาฐกถาต่างๆเกี่ยวกับวรรณคดีและการใช้ภาษาเพราะท่านเป็นปราชญ์ทางด้านภาษานะครับ
ค่ะ
ต่อไปเรามาดูคุณค่าของกลอนดอกสร้อยเนี่ยนะครับข้อแรกบอกว่าฉันทลักษณ์เหมาะสมสอดคล้องกับเนื้อหาเพราะกลอนดอกสร้อยจดจำได้ง่ายและมีคติสอนใจกลอนดอกสร้อยจำได้ง่ายเพราะเป็นกลอนไงครับ
ค่ะ แล้วก็มีจุดเด่นคือพยางค์แรกกับพยางค์ที่3 เป็นคำคำเดียวกัน
ครับ ครับ
และพยางค์ที่2เป็นเอ๋ย
ครับ
จบท้ายด้วยเอ๋ย
ครับอาจารย์จำกลอนดอกสร้อยที่เราท่องตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยอาจารย์ทราบไหมครับว่าอย่างเช่นแมวเอ๋ยแมวเหมียวอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอ้โหของโบราณมากเลยนะครับเนี่ย
ทำไมเรายังจำได้อยู่ ก็เพราะมันจับใจ
เพราะ
มันง่าย
ถูกครับง่ายไงนี่ไงฮะเพราะฉะนั้นผู้ประพันธ์ก็เลยคิดว่าก็ในเมื่อกลอนดอกสร้อยอย่างแมวเอ๋ยเด็กเอ๋ยเด็กน้อยเนี่ยจำได้ง่าย
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เอามาผูกเรื่องอย่างนี้ซะ จะได้จำได้ง่ายมีข้อคิดสอนใจไปด้วยเลย
นี่ไงครับ ครับแล้วข้อสำคัญคือกลอนดอกสร้อยไม่ยาวเหยียด
ค่ะ 1 บทมี
8 วรรคครับ
8 วรรคเท่ากับกลอนสักรวา
สอง ครับเท่ากันนะครับต่อไปคุณค่าข้อที่2บอกว่าการใช้ภาษาใช้คำสั้นกระทัดรัดเข้าใจง่ายสื่อความหมายชัดเจนเดี๋ยวถ้าฟังแล้วไม่สั้นไม่กระทัดรัด
ค้านมา
มาค้านมานะครับเดี๋ยวค่อยฟังกันแต่ว่าอ่านแล้วเข้าใจง่ายนะครับเอาละข้อที่3บอกว่ามีสัมผัสไพเราะงดงามใช้คำเลียนเสียงธรรมชาติ
<chuckles> ค่ะ สัทพจน์
เล่นเสียงสัมผัสสระสัมผัสอักษรเราจะได้เห็นกันเพราะว่าถ้าเป็นกลอนเนี่ยก็จะต้องมีสัมผัสแพรวๆ
ค่ะ
หน่อยนะครับ คราวนี้จุดประสงค์คืออะไร จุดประสงค์ในการแต่งเมื่ออ่านดูแล้วเนี่ยเราเข้าใจเจตนาเลยว่าจะแต่งเพื่ออะไรนะครับข้อแรกบอกว่าชี้ให้เห็นความเป็นอนิจจังของชีวิตอาจารย์ต้อง
ไม่เที่ยงแท้
ไม่เที่ยงก็บ่ายแล้วครับอ้าว
<laughs> ก็อนิจจังไม่มีอะไรแน่นอน
คือความไม่แน่นอนของชีวิตนะครับคือไม่มีอะไรเลยที่เราบอกว่านี่คือแน่แต่มีคนบอกว่าอนิจจังคือความเที่ยงแท้
ก็คือความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนอันนี้กวนกันนิดหน่อย <laughs> เป็นความถูกต้อง
คือความไม่แน่นอน แต่จริงๆแล้วใช่ นะครับสอดคล้องกับหลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่ว่าด้วยความไม่เที่ยงแท้ของชีวิตนะครับคืออีตาโทมัสเกรย์เขาเขียนนะเขาคงไม่ได้มองไม่ได้เน้นพุทธศาสนาแต่ว่าพระยาอุปกิตท่านเอามาเปลี่ยน
ค่ะ ท่านบอกแล้วไงท่านเอามาปรับถ้าภาษาสมัยใหม่ก็บอกว่าบูรณาการ
นะครับคือปรับให้เข้ากับ
ชีวิตวิถีไทยๆ
วัฒนธรรมไทยเราเลยนะครับต่อไปจุดประสงค์ข้อที่2ที่เมื่ออ่านแล้วเราจับได้ว่าคุณค่าด้านเนื้อหานั้นเป็นการมุ่งแสดงความจริงเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์ว่าไม่มีผู้ใดหลีกหนีความตายได้
ค่ะ อันนี้จริงที่สุด
แล้วทำไมอาจารย์ครับก็ในเมื่อทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องตายแล้วทำไมจะต้องมาเตือนกันด้วย
อ๋อพระพุทธองค์ท่านยังตรัสสอนให้เรา
ไม่ประมาทในเรื่องของความตาย
ค่ะ ได้รู้ว่า ทุกคนต้องเดินไปสู่ความตายนะเพราะฉะนั้นเวลาที่ยังมีอยู่เนี่ย
นี่ไง
ควรจะทำความดีนะ
นั่นแหละครับนั่นคือสิ่งนี้
แล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน
ครับ
นั่นแหละ
จุดใหญ่ก็คือเหมือนจะบอกว่าแกทำความดีนะเพราะว่าอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำรีบทำซะตอนเนี้ยที่ยังหายใจอยู่รีบทำรีบทำรีบทำ
อย่าพูดว่ารู้งี้
พอรู้มันพูดไม่ได้แล้วตอนนั้นก็คือไม่หายใจแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นที่พระพุทธองค์ตรัสสอนว่าอย่าประมาทความตายเนี่ยห้ามประมาทเลยเพราะว่า เราต้องทำคือไม่ได้เจตนาว่าคนฉันไม่กลัวตายไม่ใช่อย่างนั้นคือกลัวว่าคนจะไม่ได้ทำความดีเพราะคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำมะรืนเดี๋ยวนั้นค่อยทำค่อยเนี่ยมันไม่ได้แล้วนะครับ
มันไม่มีใครบอกได้ว่าวันนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่
ครับต่อไปจุดประสงค์ที่เราอ่านแล้วเราจับได้ว่าที่ท่านต้องการจะให้เราอ่านกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้าเนี่ยก็คือแสดงความรู้สึกยกย่องชีวิตอันสงบเรียบง่ายและความสุขอันเกิดจากความสันโดษเป็นการให้คติธรรมอันทรงคุณค่าแก่การดำเนินชีวิต แปลว่า
คำว่าสันโดษในที่นี้ไม่ได้แปลว่าไม่แต่งงานไม่มีญาติพี่น้องนะ
ครับ
แต่อันน่าจะรู้จักพอเพียง
น่าจะเข้ากับหลักปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ว่าคือพอเพียงไง
ค่ะคือ พอเพียง
นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตเรียบง่าย
หลักปรัชญาของพระองค์ท่านเลย
ถูกต้องครับ
ค่ะ
แล้วพอเวลาที่เราอ่านเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวอาจารย์ลองดูนะว่าจริงนะพอเราอ่านแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าจริง คือนอกจากเด็กจะได้ซาบซึ้งในเรื่องของคำประพันธ์แล้วเนี่ย คุณธรรมต่างๆความรู้หลักธรรมต่างๆก็จะกลูเข้ามาในร่างกายจนทั้งเราเข้าใจแล้วว่าอ๋อแท้จริงแล้วเนี่ย ชีวิตคือเท่านี้จริงๆ
จากที่พอจะจำได้
ครับ
คิดถึงบทไหน ท่องไปมันมีความรู้สึกเยือกเย็นนะคะ
ครับ
ทุกบทเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเชิญคุณผู้ฟังตามไปพิสูจน์เรื่อยๆ
ได้เลยครับอ้าวคราวนี้ถ้าเราไปเปิดดูในหนังสือคำประพันธ์บางเรื่องซึ่งมีกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้าอยู่ในเล่มนั้นนะครับเปิดเรื่องขึ้นมาปั๊บเนี่ยเริ่มต้นด้วยกถามุกครับอาจารย์พนอ
กถามุกแปลว่า
คืออะไรครับ
กอไก่ทอถุงสระอา มอม้าสระอุขอไข่
คล้ายๆคาถาเนาะคาถาคือคำพูดอะใช่ไหมครับ
ท่านยิ่งปรริญญาอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ดังนั้นท่านน่าจะขึ้นต้นด้วยบาลีสันสกฤตเป็นบทคาถานำไหม
ไม่ครับไม่
ไม่เหรอ
กถามุกเป็นคำเก่าแต่ถ้าเป็นสมัยใหม่เนี่ยถ้าผมบอกอาจารย์จะต้องเข้าใจเลยบทนำ
อ๋อ
คำนำคำนำครับ
ทุกคนเข้าใจหมดไม่ใช่พนอคนเดียวค่ะ
ทำไมต้องมีคำนำอาจารย์ก็พอจะบอกได้ทุกอย่างที่เราจะนำเสนอเรื่องอะไรก็ตามแต่ต้องเกริ่นก่อน
บอกหน่อยบอกหน่อย
บอกหน่อย
บอกหน่อยเกริ่นหน่อย
นะครับ ใช่นะครับอยู่ๆเดินมาถึงอาจารย์พนอครับขอยืม200โดยไม่บอกเหตุผล
<laughs>
คนต้องสงสัยถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบอกซะหน่อยว่าอย่างนั้นนะครับนั่งแท็กซี่มาผมไม่มี
ทำไมต้องมีที่มาที่ไปอะไรหน่อยนึง
นั่นแหละ เรียกว่ากถามุกซึ่งตรงกับภาษาอังกฤษว่า introduction
โอ้อันนี้คุณผู้ฟังที่เก่งภาษาปากีสเข้าใจง่ายหน่อย
เอาละ นะครับคราวนี้กถามุกเนี่ยของเราจริงๆเนี่ยมี2วิธีครับอาจารย์พนอวิธีหนึ่งคือเขียนเองซึ่งเราเรียกว่าคำนำเวลาอาจารย์จะเขียนหนังสืออาจารย์จะเขียนเองนำหน้าเรียกว่าคำนำ
ค่ะ เดี๋ยวนี้เขามีมากกว่านั้นอีก
ก็คือ
เขาเขียนว่าคำนำผู้เขียน จากใจผู้เขียน
ได้แล้วแต่
แล้วก็คำนำสำนักพิมพ์
นะครับ ได้ครับ
แล้วก็บางทีก็ไปเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ทรงคุณวุฒิเขียนให้
เรียกว่า
เรียกว่าอะไรนะ
คำนิยม
คำนิยม
มันก็คืออันเดียวกันแหละนะครับถ้าอาจารย์เคยเขียนเนี่ยก็หมายความว่าเหมือนกับเราได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเรามีความรู้สึกอะไรก็ใส่ลงไป
ค่ะ
เหมือนกับเป็นการ
บอกเกริ่นให้รู้ว่าต่อไปนี้เล่มนี้จะพูดถึงอะไรมีที่มาที่ไปเยี่ยงไร
เพิ่ม ครับเอาละพระยาวกิจศิลปสารก็จะเริ่มกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้าด้วยคาถามุกโดยที่ท่านไม่ได้เขียนเองนะครับท่านก็ไปเอามาจากผู้ที่แปลให้ท่านเนี่ยคือใครครับก็คือ
ก็ พระสารประเสริฐหรือตรีนาคประทีปที่ท่านได้กล่าวว่าไปเอาภาษาอังกฤษมาแล้วปรับหน่อย
นั่นเอง ใช่ครับเอาละก็ใช้บทเรียบเรียงของนาคประทีปซึ่งเป็นนามปากกาของพระสารประเสริฐคือตรีนาคประทีปมาขึ้นต้น ดูซิว่ากถามุกว่ายังไงดูนะครับนี่คือกถามุกดังได้ยินมา ดังได้ยินมาแสดงว่า
เคยได้ยินมา
นะครับก็คือเรื่องราวต่างๆเนี่ยคือเหมือนบอกมา
ค่ะ
สมัยหนึ่งมีผู้มีชื่อต้องการความวิเวก เข้าไปนั่งอยู่ณที่สงัดในวัดชนบท เวลาตะวันร้อนๆแปลก่อนร้อนๆครับ
ก็ตะวันจะตกดิน แสงแดดอ่อนๆและ
โพเพล
โพลเพล
นะครับหลายคนบอกว่าเวลานี้เป็นเวลาที่เหงา นะครับ
เหงายกเว้นคนที่กำลังมีหัวใจสีชมพูเขาไม่เหงา
แต่ นะครับตอนผมบวชเนี่ยอาจารย์ทราบไหมว่าเวลาตะวันร้อนๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเป็นประจำเลยเณรครับสามเณรเด็กๆอ่ะ จะมานั่งเรียงกันอยู่หน้ากุฏิ
คิดถึงบ้าน
แล้ว คิดถึงแม่บ้าน
หนึ่งคิดถึงบ้านสองหิว
หิวนะครับเนี่ยสภาพอย่างนี้เลยก็คือ เป็นภาพ
คือถ้าเป็นเด็กชาวบ้านไม่ใช่สามเณรจะบอกมานั่งจ้อง
ครับ
แต่ถ้าเป็นเณรพูดไม่ได้นะ
ครับ
ระดับภาษาใช้ไม่ได้
อาจารย์เราเคยอ่านการกูบาลหรืออะไรนะที่เวลานี้ก็ใกล้จะมืดแล้วอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็จะเรียกลูกมาอาบน้ำฟังแล้วเศร้านะ
ค่ะ
คือคนแต่งก็ฉลาดที่จะ
สะเทือนใจมาก
ใช่ครับเอาละเวลาตะวันร้อนๆจนเสียงระฆังย่ำบอกสิ้นเวลาวันฝูงโคกระบือและพวกชาวนาพากันกลับที่อยู่เป็นหมู่หมู่
ค่ะ
เมื่อสิ้นแสงตะวันแล้วได้ยินเสียงจังหลีด
จิ้งหรีด
เรไร
เรไร
กับเสียงเกราะในคอกสัตว์
เกราะ
อาจารย์ต้องอธิบาย
จังหรีดเรไรก็เป็นเสียงแมลงกลางคืนนะคะคนละชนิดกันนะ
สัตว์กลางคืนสัตว์กลางคืน ครับ
ดิฉันอยากเห็นตัวมันจังเลยแต่ดิฉันเห็นแต่จิ้งหรีด
ครับ
จิ้งหรีดกับจังหรีดตัวเดียวกันนะ
ใช่ครับ
แต่เรไรเนี่ยต้องไป search เอาในเน็ตค่ะ
ครับ
ตัวเป็นๆยังไม่รู้จักมัน
ไม่เคยเห็น
เกราะนี่เขาแขวนไว้ตามคอกวัวคอกควายเนาะ
ครับมันคือไม้กระบอกนะหรือไม่ก็ไม้ตันๆใช่ไหม
ไม้ตันๆส่วนมากจะเป็นไม้เขาเรียกไม้เนื้อแข็งนะ
ไม้เนื้อแข็ง
แล้วก็เจาะตรงกลางให้เป็นรูเนาะ
เหมือนกระบอกเหมือนกระบอก
เป็นทรงกระบอกค่ะ
ทรงกระบอกครับ
แล้วข้างในอ่ะก็อาจจะเป็นไม้อีกอันนึง
ครับ
ห้อยไว้หรือไม่มีกรงโบเฉยๆก็ได้
อ่าฮะ
แล้วเขาก็เอาไม้อีกอันมาตีรัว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 
เอามาเคาะ นะครับ
เคาะทำไมคะ
ก็ให้สัญญาณ
ว่า
ได้เวลานอนแล้ววัว
เรียกมา มอเข้าคอกเข้าคอกมอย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 อ
นะครับ นั่นสิครับ
โม
เห็นไหมครับเราใช้คำว่าเสียงเกราะนะไม่ใช่ระฆังนะเพราะเดี๋ยวจะเข้าใจว่าพอเคาะระฆังแล้วเรียกสัตว์เข้าโรงเรียนไม่ใช่
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะครับ เกราะนี่ก็คือใช้เรียกสัตว์นะครับก็คือวัวควายนั่นเอง
ค่ะ มันรู้นะได้ยินเสียงมันมานะ
ใช่ครับแสดงว่าฉลาดกว่าเราเนาะ
อ้าวไม่ใช่ฉลาดคนละมุมกัน
<laughs> นกแสกจับอยู่บนหอระฆังก็ร้องส่งสำเนียง
นกแสกเนี่ยสมัยก่อนเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์
อ่า
เสียงนกแสกร้อง3ทีหลังคาบ้านใคร
อ่า บ้านนั้นเสีย
จะมีคนตายแต่จริงๆอ่ะมันเป็นจังหวะที่นกมันบินมาแล้วมันเป็นนกหากินกลางคืน
นะครับ อ่า ใช่ครับ
มันส่งเสียงเนี่ยโอ้โหบาดจิตบาดใจมากเลยนะ
ใช่ใช่มันน่ากลัว
โอ้โห
ครับ อ้าวนะครับณที่นั้นมีต้นไทรต้นโพสูงใหญ่ใต้ต้นล้วนมีเนินหญ้า กล่าวคือที่ฝังศพต่างๆอันแลเห็นด้วยเดือนฉายศพในที่เช่นนั้นก็เป็นศพพวกชาวไร่ชาวนานั่นเองผู้นั้นมีความรู้สึกซึ่งเยือกเย็นใจอย่างไรแล้วรำพึงอย่างไรในหมู่ศพได้เขียนความในใจนั้นออกมาสู่กันดังต่อไปนี้
คุณผู้ฟังคะ ภาพนี้มันไม่ใช่สังคมไทย เพราะว่าคนเขียนต้นฉบับเป็นชาวต่างชาติ
ครับ อ่า
เขามีหลุมฝังศพ
อ่า
แต่คนไทยไม่มีแบบนี้นะ
ไม่มี
ป่าช้าของคนไทยคือถ้าเป็นสมัยก่อนที่เขาเก็บศพไว้เขาก็ใส่โลงศพเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ เขาเรียกว่าโกดัง แต่ไม่ใช่โกดังเก็บของนะโกดังบรรจุศพ
ครับ ครับ
ที่รอการทำพิธีในโอกาสต่อไป
ครับ
นะคะ
แถวบ้านผมเรียกคอนโด
อันนี้อยู่ในกรุงเทพค่ะ
<laughs> นะครับ
ถ้าบ้านนอกเนี่ยเขาไม่ต้องคอนโด เขามีโรงทึมใช่ไหม บางคนเขาเรียกโรงทึม
ใช่ครับใช่น่ากลัวแหละบางคนก็ไปลืมเรียกว่าป่าช้าเนาะ
ป่าช้าค่ะ ป่าช้า
นะครับเอาละสรุปว่ากถามุกเนี่ยก็คือการบรรยายภาพก่อนที่จะเข้ามาสู่กลอนดอกสร้อย
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็มีคนเนี่ยเข้าไปแล้วมองเห็นภาพว่าเป็นเนินหญ้าแล้วตรงนั้นนะคือที่ฝังศพ
ค่ะ
ที่อาจารย์พนอเรียนเมื่อสักครู่นี้คืออันนี้คือไม่ใช่คติไทย
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวพอเราจะอ่านกลอนดอกสร้อยจะเข้าสู่คติไทยในความคิดแบบคนไทยเลยนี่คือการที่ปรับไงที่บูรณาการ
บูรณาการเข้ามา
ได้เลยนะครับ
ค่ะ
อ้าว
ฟังมาแค่นี้ก็อยากจะฟังตัวอย่างกลอนดอกสร้อย แต่ว่าเวลาไม่พอแล้วค่ะ โปรดติดตามรายการต่อไปก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเวลาวันนี้หมดลงแล้ว อาจารย์ใจเด็ดหวานชะเอม และดิฉันพนอธรรมเนียมอินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ